กล่าวกับสำบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้มาเฮ็ดบุญใหญ่นะจ๊ะพี่น้องเนาะวัดไทยนอร์เวย์อยู่สตาวังงานะจ๊ะพี่น้อง ซึ่ง สาวธาตุพนมในต่างแดนก็ได้นั่งจาก นั่งรถจากอ่า ตัวเมืองสุนดอนไซราที่สาวธาตุได้อยู่ขับมาจากบ้านประมาณสามชั่วโมงมาถึงวัดอรชุนวัดไทยนะจ๊ะพี่น้อง จากวัดไทยอรชุนมา วัดไทย เอ่อนอร์เวย์ที่สตาวังงานะจ๊ะ ก็จะตีเป็นประมาณนั่งรถบัสมาเนาะจะต่อมาอีกเป็นสิบสามชั่วโมงบวกกับ เอ่อทางบ้านสามชั่วโมงที่หนุ่ยได้ขับมาก็เป็นจำนวนสิบหกชั่วโมงเนาะจ้ะพี่น้องขามาเนาะจ้ะขากลับบ่ทันได้ไล่เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้คือบุญใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง ย้อนว่าสถานการณ์สถานภาพ เอ่อโควิดร้ายแรงเนาะจ้ะพี่น้อง ซึ่งก็สิได้จัดเก้าอี้ตามตำแหน่งเนาะจ้ะพี่น้องเพื่อป้องกัน โรคร้ายเชื้อไวรัสนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นระดับหนึ่งก็จะมีอ่า พี่ๆที่เพิ่นได้ร่วมมือร่วมไม้ ซอยกันเนาะจ้ะเฮ็ดตามกฎตามเกณฑ์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สิอยู่หั้นเนาะจ้ะ อย่างเช็ค ชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่มาสก์ ว่ามาจากทางใดแหน่เพิ่นก็สิลงบันทึกไว้ในหั้น ชื่อสกุลเรียบร้อยแล้วก็ล้างมือแอลกอฮอล์เนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็ อ่าวัดเชื้อโควิดนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นตำแหน่งอ่าระยะห่าง ระยะห่างกันเนาะจ้ะพี่น้อง อ่า อันนี้บ่ทันได้รวมอ่ายอดเงินเบิดเด้อจ้ะมื้อนี้เพราะว่าแต่เมื่อคืนนี้พระอาจารย์ได้แจ้งมากว่าตีตีเป็นจำนวนเงินที่ได้มากอะ ล้านขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องเขาร่วมสมทบ อ่าร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะจ๊ะพี่น้อง อ่าแต่ว่ามื้อนี้สิฟังผลอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะว่า อ่าทำบุญของเราอ่าร่วมบุญร่วมกุศลใหญ่ครั้งนี้ สิได้อ่าหลักล้านเท่าใดนะจ๊ะพี่น้องหลักล้านหมื่นบ่หรือหลักล้านแสนเนาะจ๊ะพี่น้อง อ่าพี่น้องก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยนะจ๊ะว่าเว้าม้อยสอย อ่ากล่าวให้พี่น้องฟังหลายแล้วนะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวนี้สิถ่ายทำให้เบิ่งเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะว่า อ่า พี่น้องก็ ให้ ความร่วมไม้ร่วมมือ อ่าให้ความสนใจนะจ๊ะพี่น้องเนาะในงานในครั้งนี้นะจ๊ะถึงแม้ว่าโรคร้ายโควิดอ่า นั่นสิระบาดรอบสองนี้ก็ตามแต่พวกเราก็ยัง อ่ามีกฎเกณฑ์ว่าเท่านั้นคนเท่านี้คนเนาะจ๊ะพี่น้อง สิบ่มี อ่าว่า งานตัวนี้สิแน่นหนาเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอาตามสเต็ปเอาตามระบบกระบวนการของ อ่า ตามเชื้ออ่าโควิดที่ได้เกิดขึ้นนั่นเองเนาะจ๊ะพี่น้องเนาะตามสถานการณ์ว่าเถาะว่าง่ายๆเนาะจ๊ะพี่น้อง ก็มีแม่ขาวแล้วก็พระอาจารย์เนาะจ๊ะ มาร่วมกันพอออกไม่ออกเนาะจ๊ะพี่น้อง ลูกหลานนั่นแหละเนาะจ๊ะซึ่งอยู่นี่ เอ่อก็หลายครอบครัวเนาะจ๊ะพี่น้อง มีนักข่าวพร้อมถ่ายรูปนะจ๊ะพี่น้อง ต้นกฐินเด้อพี่น้องสาวถาดสิให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องต้นกฐินตั้งแต่พุ่นละ อันนี้ลูกสาวจ้ะพี่น้องลูกสาวก็มานำ ยืนให้ลุงป้าน้าอาดูหน่อยลูกลืมถอยหลังไปอีกระวังเก้าอี้นะลูก
Ja, men må krysse på.
อันนี้ลูกสาวคนโตนะน้องจัสมินเนาะจ้ะพี่น้อง
อ่าก็ ขออนุโมทนาบุญญาติโยมท่านผู้ที่มาถึง
ก็ได้มา หันหน้ามาหามามีหน่อยลูก
ณสถานที่จัดงานสำหรับ งานกฐินของวัดป่า งานกฐินปลดหนี้ของวัดป่าโพธิธรรมสตาวังเงอร์
ลูกสาวคนโตจ้ะพี่น้องใหญ่อยู่นอร์เวย์นั่นแหละเนาะจ้ะ
สวีเดน ปีนี้ก็ตั้งเป้าไว้ว่า
มาแต่แต่น้อย
หนึ่งล้านเก้าแสนโครนเพื่อที่เป็นการปลดหนี้
หนึ่งล้าน
ของทางวัด ก็เป็นงานใหญ่ การกฐินนี้เป็นงานใหญ่
ฟังเนาะจ้ะพี่น้องรวมยอดหนึ่งล้านเก้าแสนคนเนาะจ้ะพี่น้อง ในยอดกฐินของเราวันนี้ อันนั้นก็จะเป็นพี่สาวฮักหน่อยนะจ๊ะกับ อ่าลูกสาวนั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง อาจารย์
Ikke jeg telefon på gulvet.
Ta telefon ikke nærme gulvet ที่รัก det er masse æsj.
Tar
ญาติโยมที่มาถึงงานแล้ว ใคร ใครมีความสะดวก ญาติโยมที่มาถึงงานแล้วก็ เรียนเชิญขึ้นมาตักบาตรตักบาตรก่อนเลยนะครับตักบาตรตามลำดับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะ
จ้ามาให้แม่น้ำลูก
มีญาติโยมมาเยอะจะไม่สะดวกจะแออัดกัน แล้วก็พระจะฉันเร็วหน่อยวันนี้มันก็จะทำให้ไม่สะดวก ก็เชิญท่านที่มาถึงแล้วให้มาตักบาตรก่อนนะ เจริญพรญาติโยมท่านที่มาถึงงานแล้ว ถ้ามีความสะดวกไม่ติดธุรกิจอันใด
เวลามาให้แม่น้ำอยู่บ่
ก็ให้เสียสละเวลานั้นมา ตักบาตรก่อนละจากหน้าที่ก่อนสักครู่หนึ่ง ให้ทยอยกันมาตักบาตรก่อนเพราะว่าหลังจากนี้ จะมีญาติโยมมาเยอะ มันจะกลายเป็นแออัด ก็จะทำให้ไม่สะดวก มีโอกาสทำบุญก็ควรที่จะทำบุญ
สำเนียงเนาะพี่น้องเนาะ